สวัสดีครับ ผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับ มื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามของพ่อเลิศเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 13 มีนา 2565 ครับผม เดี๋ยวบ่าวโจจะพาไปสอบถามกับเจ้าของครับผม สวัสดีครับพ่อเลิศครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิเปิดจักตัวคุณพ่อ
เปิดแม่สาวใหญ่
ครับผม บ่ทันได้ลูกเตะ
บ่ทันได้ลูก ลูกแรก
ครับผม อยู่บ้านไหนพ่อ บอกบ้านก่อน
บ้านม่วงแก้ว ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู
ครับผม แม่นี่ชื่อว่าจังไดพ่อ มีแม่ชื่อว่า
ชื่อว่าแม่คูณ
แม่คูณครับผม นี่เด้อครับเด้อ ความสูงสูงเท่าไหร่คุณพ่อ
138
138 เด้อครับเด้อ นี่ครับผม ขวัญจับตาหรือว่าขวัญส่องตาเด้อครับเด้อ หัวโหนกโน้นดีครับผม สถานะตอนนี้คือเฮาผสมไว้แม่นบ่พ่อ
ผสมแท้ ผสมจริง
ผสมจริง นี่ครับผม เล็บแข้งเล็บขาเด้อครับเด้อ ยาวดีครับผม เป็นควายสายเลือดมาแต่ไสคุณพ่อ
เป็นหลานสาวของดาวซีพี
เป็นหลานสาวของดาวซีพีเด้อครับเด้อ ความสูง 138 เนาะพ่อเนาะ นี่ครับผม เบิ่งบั้นท้ายเด้อครับเด้อ แม่คูณเนาะครับเนาะ
แม่คูณ
ท้ายใหญ่ ท้ายเปิดดี หางยาว นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม ขวัญก็ดีครับผม ขวัญหาบเงิน นี่ครับผม ขวัญหาบเงินหาบทองเกี่ยวมานี่นะครับ 138 เนาะพ่อเนาะ
138
นี่เด้อครับเด้อ ผสมเจ้าหยังเกาะ
เจ้าทองดี
นี่เด้อครับเด้อ ผสมเจ้าทองดี ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาเนาะพ่อเนาะ
ลูกชายใบหยก
ครับผม ผสมได้จักมื้อแล้วนี่
ได้ 13 มื้อ
โอ้ ผสมจริงได้ 13 มื้อเนาะพ่อเนาะ นี่เด้อครับเด้อ โอ้ย นี่ครับผม FC ครับ เจ้าทองดีทายาทใบหยกครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ กิ้งก้างสอบถามพ่อเลิศได้ เบอร์โทรศัพท์นะคุณพ่อ
088
088
7344
7344
695
695 เนาะพ่อเนาะ นี่เด้อครับเด้อ เล็บแข้งเล็บขาใหญ่ดีเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ควายแม่สาวเนาะพ่อเนาะ
แม่สาว
นี่ครับผม สิเปิดเท่าไหร่แม่เนี่ย
115,000 บาท พร้อมส่ง
115,000
ครับ
ครับผม จัดไปเลยครับผม สามชายแดนภาคใต้
115,000 บาท
<laughs> นี่นะครับเด้อ เว้าหยอกพ่อเลิศซื่อนะครับ ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ มาสอบถามได้ครับผม 138 เนาะพ่อเนาะ
138
นี่ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม แข้งขาใหญ่ดี นี่ครับผม เล็บแข้งเล็บขา บ่ได้เสริม บ่ได้เติม บ่ได้แต่งเด้อพ่อเด้อ FC ครับผม นี่เบิ่งหน้าตาครับผม ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ กิ้งก้างสอบถามพ่อเลิศได้เด้อครับเด้อ นี่ครับผม 115,000 พร้อมส่งเนาะพ่อเนาะ
พร้อมส่ง
ราคานี่ราคาเฮาก็พร้อมส่งได้ ผสมกิ้งได้ 13 มื้อเด้อครับเด้อ
ไปลุ้นเอา
ไปลุ้นเอาเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม นี่ครับผม ผู้ใดมีกิมสองอันบ่ครับนี่ หรือว่าจังใด นี่ครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ มาชมตัวจริงได้ อยู่บ้านม่วงแก้วเนาะพ่อเนาะ
แก้ว
ตำบลเมืองใหม่
อำเภอศรีบุญเรือง
อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู 115,000 ราคานี่เฮาต่อรองได้เด้อครับเด้อ รับประกันขาทกขาถอนบ่
รับประกัน
ทุก
บ่มีตำหนิ บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ ราคานี่เฮากะต่อรองได้ จูงย่างวนมึงดิพ่อ นี่ครับผม นี่เด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม กิ่งกลางสอบถามได้ แม่คูณครับผม สาว ผสมกิ้งครับผม 115,000 ราคาเฮาต่อรองได้ เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
088
088
7344
7344
695
695 พ่อเลิศเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อ เอฟซีครับผม ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ เวลาตอนนี้ก็ 6 โมงแล้วล่ะครับ มืดแล้ว คันซั่นก็เท่านี้นะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้เอฟซีหรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ